สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ครับอยู่ยงคงพัน ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์นะเสน่ห์สาว ของขลังให้นะวันนี้ก็ ถือโอกาสนะลงของขลังให้หมีขาว นะ ของขลังอันนี้อยู่ยงคงกระพันนะครับอยู่ยงคงพัน ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์นะเสน่ห์สาวรักสาวหลงนะ อยู่นิ่งๆนิ่งๆไก่จะได้เลยแหละอดเอา อยากอยู่ยงคงกระพันเฮ็ดจังไหนเนาะ สอสองสอสองสอสองสอง
ซองซองก็ซองสอซองซองซองหูซองเสียงเขามาไม่ก็ไปยาละเนาะผู้
วัวไผ่ อ้าว เรียบร้อยเลยบ้านนี้ ของแท้อยู่ยงคงกระพัน ไปกัดผู้ใดเขาก็สู้บ่ได้ รับรองฟันแทงไม่เข้ายิงไม่เข้าแน่นอนท่องคาถาก่อน ไปนะถ้ามึงอยากกินไก่ชิ้นนี้ให้มึงขึ้นมาเลยนะแต่มึงเป็นตัวอย่างจากผู้ช่วยกู นะ ผู้ช่วยครู เข้าใจไหม เดี๋ยวจะสอนสาธิตนะ โอเคถือว่าตกลงแล้วนะขึ้นมานะและวันนี้จะมาเสนอนะครับนะถ้ามีอะไรติดคอนะครับเวลากินข้าวเวลารับประทานผลไม้หรือ รับประทานอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เอามือขวานะครับมือขวามาจับปุ๊บนะครับให้มันตรงสะดือเลยนะครับตรงสะดือนะครับ มือซ้ายมานะครับมือซ้ายก็2นิ้วนะครับ2นิ้วนะครับแตะไปตรงที่นิ้วก้อยของเรานะครับแตะตรงนี้นะครับแล้วก็ยกเลยนะครับ เห็นไหมมันจะดันขึ้นมานะครับท้องนะครับ ลมผ่านท้องขึ้นมานะครับมันก็จะมาออกปากนะครับเราไม่ต้องไปทุบหลังเขาแบบนี้นะครับไม่ต้องไปทุบหลัง แบบนี้นะครับนะยิ่งทุบมันก็ยิ่งลงนะครับเรียบร้อย เอา เดี๋ยวให้กูคิดค้นก่อนว่าจะสาธิตอะไรนะเอาไปกิน โอ้ยลูกชิ้นนี่ก็อร่อยเว้ย เดี๋ยวมึงต้องสาธิต น้องย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ เราไม่ถลุกหนังแหงนหน้าขึ้นไปนะครับแหงนหน้าไป เอาแก๊สหล่นนะเอาแก๊สหล่นหนังเหลืองทีนี้เราก็มาตัด ขาออกนะครับเราเอาขาออกทีละข้างนะครับจากที่เราตัดขาทั้งสี่ข้างออกแล้วนะครับเพราะว่าเราจะทำน้ำพริกก่อนนะครับแล้วก็เอาดังเอาจมูกนี่แหละนะหั่นแล้วก็ไปจ้ำเจียวกินก่อนนะครับเอาไปจ้ำน้ำพริกก่อนนะครับคือเขาเรียกว่าซอยจุนะครับซอยจุ ภาษาอีสานเขาจะเรียกซอยจุตรงนี้ที่เป็นที่อร่อยที่สุดนะครับอร่อยมันจะเป็นกระดูกข้างนะครับกระดูกข้างมันจะเป็นเบ้าอยู่นะครับหลังจากเราดึงไส้ออกนะครับดึงไส้ออกนะเราก็จะเอา <coughs> เนื้อตรงขานี่แหละมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับนะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะจะเป็นพริกผงผงชูรสอะไรต่างๆเราก็หั่นหอมใส่นะครับ หั่นหอมใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา เลือดผสมสักนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าซอยจุคาโคงซกเล็กนะครับแล้วก็ตักสดเลยนะครับ เราตักสดเรียบร้อยหั่นตับนะครับหั่นตับมาซอยจุ นะคงกินซกเล็กเสร็จแล้วนะครับ เราก็ สับเลยนะครับสับ เราสับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเอาไปต้มนะครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนๆนะครับ นะพวกนี้ก็สามารถกินได้หมดนะครับ นี่จะไม่ทิ้งสักอย่างนะครับ มันหายากนะครับ เนื้อทุกวันนี้มันหายากนะกินได้หมดทุกอย่างโอเคนะนี่ก็คือการสาธิตย่อยๆนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ไม่ออก ไปแล้วแล้วก็นี้บัดนี้โอ้ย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 